ที่นี่นะใครช่าง
กาดเกี่ยวข้าวครับ
เราก็พูดตามตรงเนี้ยไม่เข้าใครเอาใครอ่ะ
มันได้หนูมานั่นนั่น
นี่ครับนี่ครับคนเอาอุ้ยอุ้ย
พี่นนท์นี่ตั้งหนึ่งตัวเทปนี่
อยู่ตัวผู้ไหม
จะรวยแล้วครับวันนี้เจ๊เจ๊เจ๊ใหญ่
เดี๋ยวต้องมาหล่อซะหน่อยแล้ว
ถ่ายนี่บอกนี่ดูข้าวแม่
ข้าวไหลดีจังไงอย่างนั้นนาดำเลยนะ แม่เลี้ยงแลเดียเนี่ย
ตัวตัวตัว
วัดกันที่ตั๋ว เดี๋ยวต้องล้วนก่อนนะครับมันมันเป็ดอะ
ดูปลาปลา
ล้วนใส่นี่ด้วยหน่อยๆ ใช้น้ำมันเป็ดผัด วันนี้รับตังค์นะตังอะไรก็อร่อยอ่ะ แก๊สจะหมดแล้วก่อนนะ
นี่ ดูพ่อครัวหัวป่า กำลังผัดอย่างพิถีพิถัน
เผ็ดไหมลูกพอไม่ได้แกะ
กำลังอร่อยเลย เดี๋ยววันนี้จะผัดให้คุณรสกินซะหน่อยวันนี้
จะได้
อ่า
น้ำหนักดีๆ
ได้ดูในการลงกระทะนะครับวันนี้น่าลองกินก่อนนะสุกหรือเปล่า อร่อยมาก
หือ
สุดยอดอ่ะนี่พ่อครัวหัวป่า
แกงน้อยไปป่ะนะ
ไม่น้อยแล้วกำลังอร่อย
แดดลงกระทะซะละ
ฮะ
แดดลงกระทะ อันนี้คือชิมพริกแกง ชิมพริกแกงเหรอ
นี่น้ำตาลรสดีอยู่นี่แล้ว
เป็นสูตรของทางเรา
ถูกอ่ะ
เหมือนเดิม
ลูกขาว
แล้วพอวัน
ฝาเขียว
ก็เพราะว่า
หอมไหม
เราก็ตัด
กินต้องอยากจะได้ราคาดีต้องกินดีๆหน่อย เกี่ยวกันไหม
ตักให้แม่เขาสักจานหนึ่งงั้นอ่ะ
อ้าว แม่บุตบ เจ้าที่เจ้าทาง
เคยว่าไม่เคยตัก
ไม่เคยเลยเคยให้แต่เหล้าแม่บอกเหล้าไปแล้ว
ลุงก็แหละไม่ชอบ
ลุงก็เนี่ย
ลุงจะได้เขี่ย
ใช่ไหม ลุงก็เนี่ยไม่ชอบมีดก็ไม่เอามาครับ ง่ายๆ
ลุงบอกจะได้เลือกง่าย
ๆเผื่อคนไม่ชอบ ชิมหน่อยดิ
โจ๊ะ
ดีนะ
ดี
สีสัน มีดก็มี ไง เออ ง่ายๆครับลูกทุ่งกลางไร่กลางนาอะไรก็อร่อย กะเพราแดงใส่เยอะแก้ปวดท้องครับ
ไหล ไหลข้าวย้าย ขึ้นไม่ได้
อื้อหือ
ผัก
ที่สุดแห่งเมนูของโปรดเธอชอบปะ
ชอบ
ไม่มีกระดูกเลยเนี่ย
อืม
ผัดเผ็ดเป็ดครับ เป็ด ชิมครับ อือนะครับ อือหือเนื้อล้วนๆตับ
โอ้ยอ่ะ โอ้ยให้ผมอ่ะ
อ่ะสวยจัดมาชิมครับเดี๋ยวชิมแล้วช้อนนั่นนะ
ช้อนหนึ่ง แต่ตักหลายที
รับประกัน อีกแล้วยังไม่ทันกลับบ้านล่วงเลย
เราจะล่วง บินกลับก็ล่วงบินไปบินมาล่วงแล้วนกสูดเย็น
แต่นี่กันทั้งน็อกทั้งดูดซึมอ่ะมันก็น่า
ไอ้
ตับร่วงไปเนี่ย
เออบอกจะให้เขาด้วยมา
เออให้ก่อนเลยนั่น ตับร่วงไปแล้วอุ้ยหัวใจด้วยนั่น
เออ บอกจะถวายเจ้าที่เมื่อกี้ลืมจะชิมแล้วล่วงมาแล้ว
เราอะไร
ยังไม่ได้ยังไม่ได้กินนะ
ขอให้หนักขอให้หนัก
ถวายถวายว่าเมื่อกี้ล่วง ชิมเลยชิม
เดี๋ยวบอก
หอมหอม
สี่ร้อยกันจ้างได้
เออมีสั้นหน่อยป่ะ
นี่
สุดยอดครับเดี๋ยวรอรับตังค์เลยนะ เดี๋ยวไปขายเองเลยข้าว
อืม
นะไม่มีกระดูกด้วย โจ๊ะ
โจะ
โจ๊ะ
โจะอีเด ข้าวค่ะข้าว
มีข้าวมีข้าวมีข้าวตักข้าว มีข้าวครับอร่อยป่ะไม่รู้นะ
สุดยอดเลยครับ วันนี้อาหารไทยเรา
กลางทุ่งอะไรก็อร่อยนะ
ปลามัน
ปลาวัดมา ปลาเกลือก็มีนะ ไงลุง เรียกมาเลย ไหน
อื
ฝาแก้ก่อนฝาแก้ก่อน
มนี่ก็ดีเด็ดอีก
อะไรนะ
บะเกลือ ปลานิลปลาดุก
กินมันดุก็ไปไม่หยุดเลยดิ
นี่ครับ นี่ปลาดุกของเอ็มแม่น้ำน้อย
นั่นแน่ขายของขายของ
เนี่ รู้
อร่อย
รู้อีกอะ
ลองคิดให้เอ็มหน่อย
ได้ได้ได้
ครับถ้าใครสนใจอะปลาเกลือของเอ็มแม่น้ำน้อยเนี่ยอร่อย
สุดยอดอะ ผมปลาดุกเขาเด็ดนะ
หากินเยอะๆปลาดุกเขาจะได้ใสเก่งๆ
ประมาณตะข้าวเลยครับ ลุยลุย คุณนนท์นะ
เออแต่จำ
ข้าวครับกินข้าว
นี่ยอด ผัดอะไรเนี่ย
ผัดเป็ด
อร่อยเปล่า
ผัดไปตั้ง
โคนหมดเลย
ใหม่นี่อุ่นใหม่มันไข่แล้วมั้ง
หลังหลบไปนั่งรถลูกรถมา
ไม่อุ่นที่มันร้อน
ไปด้วย
กินเสร็จเราคว่ำเลยไหมนะ
ความเลยความมอ <laughs> ความกระทะเลย เอาหวังชิมหน่อยผมจะไปขายข้าวแล้ว เอ้ยอะไรช้อน มันใช้อีกทางหนึ่งใช้ทั้งแหลมนุ่น
เดี๋ยวลองตับเลยว่ะ
ท่อนฮุกเลย
เดี๋ยวผัดกะเพราหมูบดหน่อยวะ
<laughs> แป้งอื่นกินข้าวกล่องนะ
ปลาเกลือไหมอีก เออน่ะปลาเกลือนั่นน่ะไม่แกะพวกที่ผงลง
ก็เกี่ยวเต็มรถเลยก็ต้องเลี้ยงดีๆหน่อยดิ
ไม่ใช่ตั๋วมันจะตักรถตั๋ว
ยอด
ใส่รถ
ไหนลองลองปลาเกลือดิลองปลาเกลือยังแก
สีมันก็เลย
เอาลองปลาเกลือก่อนเอา
เอาไป ไปบางฝากช่องหน่อยดิ <laughs> ไปขายข้าวครับ